ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟัง ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันถึง เรื่อง การทำการเกษตรในพื้นที่แคบ หรือใช้บริเวณพื้นที่รอบบ้าน ผมแนะนำ การเพาะกล้าผัก ไปขาย นะครับอันนี้ว่าต้นอ่อนของผักเอาไปขาย ทีนี้อีกอาชีพหนึ่งก็คือที่พูดไปเมื่อกี้นี้เอง คืออะไรครับ คือที่เราเล็ก เราก็เพาะกล้าขายครับ เช่นอะไร สมมติ เรามีถาดหลุมนะฮะ ชนิด50หลุม100หลุมหรือกี่หลุมก็แล้วแต่ เราก็ เอาดินที่ตากแดดไว้ อย่างดีหรือไม่มั่นใจก็เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา นะฮะอย่างเช่นเทนนิวส์นะครับเอาไปราดรด เพื่อให้ปลอดเชื้อซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาเมล็ดพันธุ์ ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มา1ซอง แล้วเราก็มาเพาะ โดยเอา1เมล็ดใส่ลงไปแต่ละหลุมละหลุมละหลุมกลับจากทำงานหลัก ว่างๆก็ฟังวิทยุดูโทรทัศน์อะไรไปด้วยแล้วเราก็ทำไป เพลินๆนะครับแล้วก็รดน้ำรดท่า นะฮะ โดยที่เวลารดน้ำต้องระมัดระวังอย่าแรงอย่าใช้สายยาง ต้องรดน้ำให้เป็นฝอย มันดินมันจะได้ไม่กระเด็น แล้วก็เป็นต้นกล้า แล้วก็ประกาศขาย หรือบางคน ก็ใช้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะขนต้นกล้าไปขาย เดี๋ยวนี้มีครับ ตามร้านเคมีเกษตรหลายแห่ง นอกจากค้าขายปุ๋ยขายสารเคมีแล้ว เขาก็เพาะกล้าผักขาย จะเป็นพริกมะเขือ นะหรือจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่นี่ก็เป็นการเพาะต้นกล้า อีกอาชีพหนึ่ง ที่ทำได้ ในพื้นที่แคบๆพื้นที่แคบๆเรามีพื้นที่ไม่เยอะ แต่ เรามีต้นไม้ ที่คนอื่นไม่มี ยกตัวอย่างเช่น ฝรั่งใบด่าง นะฮะ ฝรั่งใบด่าง คนไม่ค่อยเห็นละ เขาปลูกเป็นไม้ประดับ มากกว่าที่จะกินผล หรือแม้แต่กระทั่ง ต้นฝรั่งธรรมดาเนี่ย มันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะ เราสมมติเราปลูก3ต้น ระยะก็2 คูณ 2 เมตร พอ ไม่ต้องกว้างกว่านี้เพราะว่าเราปลูกเอาไว้ขยายพันธุ์ เอาไว้ตอน นะเราก็มีอาชีพขยายพันธุ์พืชขาย ตอนกิ่งติดตาปักชำต่อกิ่ง นะ เราก็ทำได้ ในพื้นที่รอบๆบ้านเราเพียงแต่ว่า เราจะต้องมีต้นแม่พันธุ์ ที่เราต้องลงทุน นะฮะ ลงทุนนำมาปลูก นะนำมาปลูกโดยที่ เราจะปลูก เอาไว้เป็นต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะฮะตอนเสร็จแล้วก็ตัดใส่ปุ๋ยแตกกิ่งมา เราก็ขยายพันธุ์บางชนิดปักชำบางชนิด เราติดตา นะสมมติมีกุหลาบสวยๆ อยู่ไม่กี่กระถางเนี่ย เราตัดกิ่งกุหลาบมาชำ เรา เอาตัดกิ่งมาแล้วเราเฉือนเอาแผ่นตามาติดตาเพราะฉะนั้น ท่านต้องไปศึกษา วิธีการขยายพันธุ์พืช ปักชำยังไงตอนกิ่งยังไงติดตายังไงถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องไหน สอบถามมาที่ ทิดบ้วนบางประมาได้ นะครับ ทีนี้ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเป็นพื้นที่แคบๆนะครับ เราก็ปลูกไม้กระถางครับ แต่ ไม้กระถางแต่ละต้นเนี่ย ไม้ไหนราคาถูก เราก็ มันถ้าเราคิดว่ามันเปลืองที่ เราก็ไม่ทำ เราก็เลือกปลูกไม้ที่มีราคาแพง นะครับ สมมุติ เวลาก็ไม่ค่อยมีรดน้ำรดท่าเราก็เล่นไม้ที่กินน้ำน้อย นะครับชวนชม โป๊ยเซียน นะ ลั่นทม นะลั่นทมกระถางนะปลูกเป็นต้นพันธุ์นะ หรือจะเป็น ว่านงาช้าง ลิ้นมังกร นะครับเอาแค่ลิ้นมังกรเนี่ยนะครับ ท่านลองดีครับ รวบรวมพันธุ์ลิ้นมังกร เอาไว้รอบบ้านเนี่ย ขยายพันธุ์ก็ง่าย แยกหนอ หรือจะตัดชำใบทั้งใบนั่นแหละ ตัดมาแล้วหั่นเป็นส่วนส่วนส่วน แล้วก็ปักลงดิน มันก็ขึ้นแล้ว นะครับนี่ ผมก็ รณรงค์บอกว่า อันหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครมาช่วยทำตลาด แต่ว่าท่านต้องทำตลาดด้วยตัวท่านเองนะครับ ก็คือว่าพอเราปลูก ไม้กระถางไม้ประดับเนี่ย ผมเคยไปเห็น ที่ตลาดปลา ราชบุรี วันเสาร์วันอาทิตย์ ผมเห็น คนขับรถเก๋งคันงามเลยล่ะ ฐานะดีครับ ท้ายรถ ใส่โป๊ยเซียนใส่แคคตัส นะฮะใส่ชวนชม นะครับ ว่าน ลิ้นมังกร นะครับ ว่านงาช้าง หลากหลายพันธุ์ครับ แล้วเขาก็ไป วางขาย นะฮะอันนี้ก็สำหรับ พื้นที่รอบๆบ้าน สามารถทำได้ ทีนี้เขาบอกว่า แหมมันที่ไม่ พอยก ขึ้นมาเป็นเหมือนคอนโดครับ เป็นเหมือนชั้น ไม้ที่ต้องการที่ร่มๆ เอาไว้ชั้นล่างๆไม้ที่ต้องการแดดจัดๆเอาไว้ชั้นบน แต่ถ้าแนวคิดผมนะ ไม่ต้องให้มันเป็นชั้นมากมายก่ายกองหลายชั้นหรอก เอาเป็นว่าถ้าเราทำเป็นโต๊ะ ปลูกต้นไม้ขึ้นมาสักโต๊ะหนึ่ง แล้วเหนือโต๊ะ เราก็ทำเป็นที่ แขวน นะ เหนือโต๊ะ ทำเป็นที่แขวน ต้นไม้ ใต้โต๊ะ ปลูกต้นไม้ร่ม เช่นอะไร เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย นะครับ หน้าวัวเนี่ยไม่ต้องการแดดเยอะ นะครับขิงแดง ดาหลาถ้าเพาะต้น ได้แต่ถ้าปลูกเป็นต้นใหญ่ไม่ได้เพราะว่าต้นมันสูงใหญ่ เนี่ยครับไอ้พวกนี้เป็นพวกไม้ร่ม เราก็เพาะ เอาไว้ขาย บนโต๊ะ ท่านจะปลูกผักไหมล่ะ ปลูกผักบนโต๊ะขายก็ได้หรือถ้าไม่ปลูกผักบนโต๊ะเราก็วาง ต้นไม้ ที่มันต้องการแดด เยอะสักหน่อย ไม้แขวนที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรนอกจากพ่นไอหมอกให้ อย่างเคราฤาษีเนี่ยถ้าไปดูเนี่ย ตามตลาดเขาขายกัน นะ35 บาท40 บาท หรือแม้กระทั่ง ต้นไม้บางอย่างที่ เขาเรียกทิลเลนเซีย เป็นเหมือนหัวจุกสับปะรด ตั้งไว้เฉยๆนะฉีดพ่นไอหมอกทำพื้นให้ชื้นๆมีไอชื้น แค่นั้นแหละครับ ก็สามารถ เป็นเงินเป็นรายได้ สรุปความว่า นี่ก็คือการปลูกต้นไม้เพื่อ การจำหน่าย ซึ่ง ผมแนะนำ ต้นอ่อนผัก นะเพาะกล้าผัก นะครับหรือปลูกผัก แต่ปลูกผักมันต้องมีจำนวนเยอะพอสมควร และ เพาะ ขยายพันธุ์ ไม้ประดับ โดยเฉพาะไม้ใบ นะครับ คือที่ผมแนะนำไม้ใบเนี่ยเพราะว่า ถ้าเป็น ไม้ดอกเนี่ย บางทีช่วงเวลาการขายมันสั้น คือดอกต้องสวย ดอกต้องกำลังงาม นะฮะแต่ถ้าเป็นไม้ใบเนี่ย แค่มันแตกใบออกมา ฟอร์มมันสวยแล้วต้นมันเหมาะสมกับขนาดกระถางเนี่ย แค่นี้ ขายได้แล้วครับ แล้วชีวิตท่านจะเพลิดเพลิน นะมันจะไม่ เที่ยวไปสังสรรค์เฮฮาทั้งวี่ทั้งวัน แล้วก็ไอ้พูดถึงสังสรรค์นี่บางทีพักพวกเพื่อนฝูงเจอกัน นะยิ่งเจอยิ่งเดือดร้อน พอพวกยืมเงินแล้วไม่ใช้อะไรเงี้ย <laughs> นะนี่ก็เอาประสบการณ์ตัวเองมาคุยให้ฟังซะหน่อย ยังมีอีกนะครับ ว่าพื้นที่แคบๆจะทำเกษตรหารายได้นะยังมีอะไรอีกโปรดติดตามฟังต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID ไลน์สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร